มีความเชื่อมานานตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเกี่ยวกับเรื่องพลังอำนาจของหินและอัญมณี ที่จะช่วยเสริมดวงชะตาต่างๆให้แก่ผู้ที่ครอบครอง ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้คนจำนวนมาก มีความเชื่อว่า พลังอำนาจที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนี้จะสามารถดลบันดาลความสุขและความสมหวัง มาสู่ตนเองได้ จึงทำให้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผู้คนต่างเสาะหาอัญมณีและรัตนชาติ เพื่อนำมาครอบครองเสริมสิริมงคลและบารมีแก่ตนเอง ยิ่งเป็นหินและพลอยที่ถูกโฉลกกับตนเองแล้วจะนำพาความสุขมาให้มากยิ่งขึ้น คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวธาตุไฟและดินรวมกัน บางตำราบอกว่า เป็นวันที่รวมทั้งธาตุดินน้ำลมไฟเข้าไว้ด้วยกันเลยทีเดียว คนเกิดวันนี้เป็นตัวแทนของนักปราชญ์ และเป็นสัญลักษณ์แทนความเชี่ยวชาญด้านศิลปะวิทยาการในด้านต่างๆ ดังนั้นคนที่เกิดวันนี้จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งนับว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบคม รอบรู้และเปี่ยมด้วยคุณธรรม สีของอัญมณีและสีมงคลของคนเกิดวันพฤหัสบดีได้แก่ สีเหลืองทุกเฉด เช่น บุษราคัม ซิทริน อัมพัน แคลไซต์ รูไรต์ เยลโล่ควอตซ์ และพลอยสีเหลืองทุกชนิด คุณสมบัติของอัญมณีดังกล่าวนี้จะช่วยทำให้เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ช่วยนำพาสิ่งที่ดี และเป็นสิริมงคลเข้าหาชีวิต เสริมพลังอำนาจ นำความสงบและความราบรื่นให้เกิดขึ้นในจิตใจ หรืออย่างอัมพันธ์ สามารถใช้เป็นเครื่องรางของขลัง และใช้ปกป้องคุ้มครองเวลาเดินทางเข้าป่าได้อีกด้วย